ตรงนี้เหรอ
จริงๆ นั่งนี้ก็ได้ ชี้หน่อยชี้หน่อย
ใครเอาของพาผมไป กล่อง เนี่ย เหลือไว้แต่ฝา
ไอ้ยาก อันนี้ ตอนแทงแทงยังไงจำได้ไหม
ต้องล้างนะ ขึ้นรถต้องล้างนะ
จำไหม เอาคนน้ำ
ผมก็คุย
โอเค
ผมก็คุยกับเขา
อ่า
ผมก็ถามเขา
อ่า
อืม
ก็
ถามเขา
ไม่ยังไง
ว่า ทำร้ายผมทำไม
อือฮึ เอาถึงขั้นตอนนั้นเลยแล้วก็
แล้วก็พอ
แล้วยังไงต่อ
แล้วตอนแทงแทงไงแทงทั้งนั่งอย่างนี้เลยหรือ
ทำลองทำท่าดู
ทำท่าให้ดูหน่อย
ตอนที่
ทำท่าตอนที่แทงกันทำ
ทำอย่างนี้
อ่า
เอาปล่อยมือออกออก
อ่า
ออกห่างแล้วก็
นี่
หลังไหลหลัง
อ่าโอเค
แล้วตอนคุมผ้า
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวต้องไปหาครับ
ไปไป
ตรงนี้
เอาไหม
ไหม อ๋อถุงยาอยู่กับนี่ กล่องนะ นะแบบนี้ว่า
ใช่ป่ะ
นี่ก็